สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะเป็นการสาธิต การตัดต่อวิดีโอโดยใช้ video editor นะครับ เริ่มต้นจาก เปิด video editor อยู่มุมซ้ายมือเป็นรูปดาวนะครับ มาแล้วมาแล้ว แล้วเราก็กด New Project New Project นี่ก็ กด Add File ซึ่งเราก็มาหาไฟล์ที่เราจะใช้ก็คือ จะใช้เป็น Intro ก่อนนะครับ เป็นไฟล์ Intro อ้าวอยู่ตรงไหนรอแป๊บ Intro sub กดเราก็ Open ครับพอไฟล์มาแล้วก็ ลากจากด้านบนเนี่ยมา ครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ใส่เนื้อหานะครับ เราก็บอกว่า เพิ่มไฟล์ ทีนี้เนื้อหาตัวนี้มันจะไปอยู่ที่ดาวน์โหลด เพราะว่า เป็นเนื้อหาที่เตรียมไว้แล้วครับ ก็ เหมือนเดิมคือการเขียนโพสต์โดย ลากลงมาวางไว้ที่ไทม์ไลน์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ถ้าเป็น video editor เนี่ยมันก็จะมีเป็น Audio Track อยู่ด้านล่างเลย ซึ่ง มีประโยชน์กับเราว่าถ้าต้องการที่จะลบไฟล์เสียงวิดีโอ เราก็ มาลบตรงนี้ได้ แล้วก็ จะใส่ เสียงเข้าไปใหม่นะแต่ว่าใส่เสียงเข้าไปใหม่ก็ต้อง ใช้อีกแอปหนึ่งนะครับ เอาทีละแอป ตรงนี้ เมื่อเราใส่เนื้อหาไปแล้วนี้ยังไม่หมด มันจะมีเนื้อหาของภาคปฏิบัติอีก เราก็ ใส่เนื้อหาภาคปฏิบัติ คราวนี้มันจะอยู่ในเดสก์ท็อป ก็คือ อ้าวอยู่ตรงไหน อ๋ออยู่ที่การเขียนโพสต์ ครับตรงนี้ก็เป็นการสาธิตภาคปฏิบัติเราก็ลากมา แล้วก็เอามาต่อ
ครับเพื่อนๆในวันนี้ก็จะเป็น ภาค
ครับ แล้วก็ทีนี้ปิดท้ายก็จะต้องปิดท้ายด้วย outro เราก็ ไปหามาเหมือนเดิมนะครับ เอา outro ครับ outro ซึ่ง ก็จะเป็น แบรนด์ของเราแล้วก็จะมี ที่ว่างสำหรับให้ดูวิดีโอต่อไปนะครับโอเค เอามาหรือเปล่านี่ อ้าว จากทฤษฎีที่ บอก เอาใหม่ก็ outro ของเรา เราก็ลากขึ้นมาแล้วก็เอามาต่อ โอเคครับ
สวัสดีแล้วก็ขอลา ไปจริงๆแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็โปรดแชร์ ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นด้วยครับสวัสดีครับ
ครับตรงนี้ก็จะเป็นการตรวจดูว่า วิดีโอของเราครบถ้วนถูกต้องไหมนะครับก็ เมื่อวิดีโอครบถ้วนถูกต้องต่อไปก็จะเป็นการ Export ซึ่ง เราก็ไปกด Export ทีนี้ Export เนี่ย จะ Export เป็นอะไรก็บอกเป็นวิดีโอไฟล์ นะครับระบบก็จะถามว่า ชื่อไฟล์ว่าอะไรแล้วก็จะเอาไปวางไว้ที่ไหนซึ่งตรงนี้ผมก็ตั้งไว้แล้วว่าอยู่ใน Drive D แล้วก็ /my video ครับทีนี้เราจะมาดู ตรงไตเติลกัน ชื่อไฟล์ ซึ่งการที่จะทำให้ วิดีโอของเรา ค้นพบง่ายก็จะต้องเป็น ใช้ชื่อไฟล์เนี่ยให้มีส่วนสัมพันธ์กับ keyword อันนี้ก็ได้วิเคราะห์ keyword ไว้แล้วโดยใช้ TubeBuddy ก็คือ ถ้าบอกว่าการเขียนโพสต์ขายโดยใช้เสียงเนี่ยได้คะแนน ของ keyword เนี่ย18มันยังต่ำไป การเขียนโพสต์ขายโดยใช้เสียงจาก Google Doc 23 แต่ว่าตรง Google Doc เนี่ย ไม่มีไม้ไต่คู้มันจะเป็นดอกเฉยๆนะครับ เมื่อปรับปรุง keyword เป็นการเขียนโพสต์ขายโดยใช้เสียงจาก Google Doc แค่ใส่ไม้ไต่คู้ไปเนี่ยก็จะคะแนนก็จะเพิ่มขึ้นจาก 23 เป็น 27 ดังนั้นก็จะใช้ ตรงเนี้ยเป็น ชื่อวิดีโอ ที่มี keyword และเราก็ใช้ชื่อไฟล์ mp4 เป็นข้อความนี้เช่นเดียวกันนะครับ Copy ไว้แล้วแล้วก็เราก็มาใส่ ก็เราจะ export ไฟล์ชื่อว่าการเขียนโพสต์ขายโดยใช้เสียงจาก Google Doc มีไม้ไต่คู้แล้วก็ save to folder d \my video ครับ เมื่อ กรอกข้อมูลอย่างนี้แล้วเราก็กด create ระบบก็จะทำงานไป ครับ ต้องรอสักประเดี๋ยวนะครับ ซึ่งเมื่อ ได้วิดีโอมาแล้วเราก็จะไปตรวจเช็คว่า มันมาจริงไหมอยู่ในได้ดีของเรา แล้วก็ ต่อจากนั้นก็จะเป็นการอัปโหลด เพื่อที่จะ เข้าช่อง YouTube ของเราต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะ ใส่ ลิงก์ของ video editor เอาไว้ หรือว่าถ้า เพื่อนๆก็สามารถค้นจาก Google ได้นะครับ video editor ค้นจาก Google แต่หวังว่าคงจะไม่กลายเป็น Google แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเอา ลิงก์ TubeBuddy มาใส่ไว้ด้วยสำหรับ ช่วยให้การทำ วิดีโอ YouTube ของเรา ถูกค้นพบได้ง่าย TubeBuddy นี่ก็ สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ฟรี แต่ว่า วิธีการใช้งานอย่างไรเดี๋ยวค่อย รออยู่ในวิดีโอหน้าครับ มันก็จะ สีเขียวจะเต็ม แต่ว่า สไตล์การทำงานคือ ทำไปแล้วมัน เกิดผลหรือไม่ เดี๋ยวก็ จะไปตรวจเช็คดูนะครับ ดีใจจังเลยคือ ได้ ส่งออกวิดีโอไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูว่า อยู่ใน My Video ซึ่งได้ดีเนี่ยมันมาจริงไหม ครับก็มาดู My Video แล้วก็เมื่อกี้บอกว่าการเขียนโพสต์ขายโดยใช้ การเขียนโพสต์ขายโดยใช้ Google Doc เอามาอย่าง ครับมาแล้วเนี่ยการเขียน โพสต์ขายโดยใช้เสียงจาก Google Doc แล้วเราก็ต้องมาตรวจเช็ค การเขียนโพสต์โดยใช้เสียง ครับก็ตรวจสอบแล้ววิดีโอมาจริง ซึ่งขั้นตอนต่อไปก็จะ เป็นการอัปโหลด ขึ้น YouTube ตามปกติก็จะไม่แสดงไว้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ เป็นการ ได้เปลี่ยนประสบการณ์การใช้ ซอฟต์แวร์ video editor เพื่อตัดต่อวิดีโอของท่านครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืม กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วย ครับ ตอนนี้ก็ลาไปจริงๆแล้ว สวัสดีครับ